กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมไซเบอร์สุรัตน์กับ
จิคุฮาซากุระ
ยศ ผม Genocide EX
นั่นแหละเดี๋ยว โอเค วันนี้เราจะมาเล่าความประทับใจแล้วก็ความอึดอัดใจตอนที่เราไปเข้าค่ายกันตั้งแต่ ประถมมัธยมกันเลยนะฮะ
อืมฮึ
ก็มันก็จะ คลิปมันก็จะอาจจะยาวหน่อย ก็ไม่เป็นไรวันนี้มันเป็นการเดี่ยวไมค์ครั้งแรกของช่องเรา ไม่เท่าไหร่
คลิปนี้ก็เป็นการแอบด้วย ก็อาจจะมีตึงๆนิดนึง อาจจะมีการใช้คำหยาบด้วย
ใช่ครั้ง ใช่ครั้งแรกแล้วคลิปนี้มีคำเตือน คำตุง ไม่เอาเลียนแบบเขา
คำเตือน
ไม่เอาเลียนแบบเขาเดี๋ยวเขาเอามาด่า คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายใครรับไม่ได้ก็ปิดคลิปนี้หนีไปซะเพราะนี่เป็นการเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์จริงๆของพวกเรา
อือฮึ
เพราะฉะนั
ก็ถูก้
นมึงอย่าคิดมาก อย่าพยายามจะโลกสวยอะไรขนาดนั้น
อย่าพยายามสร้างดราม่าก็พอ
พวกเราเป็นแค่เด็กเนื้อ3คนที่มาคุยประสบการณ์โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามาใครเล่าก่อนดี ไอ้ภูมิ
ครับกู
มึง
กำลังนึกเรื่องราวตัวเองอยู่
โอเคมึงกำลังนึกอยู่ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวกูเล่าก่อนก็ได้มา ประสบการณ์ตอนนี้คือมันเป็นประสบการณ์ตอนป.4 เว้ย ไปเข้าค่ายป.4
อ่ะ
เข้าค่ายที่สวนสยาม แบบบิ๊กๆเลยไปครั้งแรกเลยเว้ยตอนนั้นคือแบบไอ้เชี่ยที่นี่ที่ไหนวะ
อือฮึ
มันใหญ่มาก
อ่า
มันเดินเข้าไปแบบโอ้โห ไอ้เชี่ยอะไรวะ แบบเหมือนกูเป็นมันนอกเข้ากรุงอ่ะไอ้สัสแบบเชี่ยอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด
โอ้
แบบไอ้เชี่ยแล้วแบบมันทางขวาก็เป็นแบบโล่งๆเหมือนตึกอ่ะ ทางซ้ายมันก็เป็นไวกิ้งอ่ะเชี่ยอะไรวะ แบบงงอ่ะ
อ่า
แล้ว พอมาถึงเนี่ยเขาจะให้ไปนั่งกระตรงศาลาใช่ไหมมันจะมีศาลาเว้ย
ไก่
ก็เหี้ย มันเป็นศาลาใช่ไหมไปรวมกลุ่มกันตรงนั้นมีโรงเรียนอื่นด้วยแหละแต่กูไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรอ่ะ เขาก็จะแนะนำตัวกัน ว่าคนนี้ชื่อจ่าอะไรจ่าคนนี้ชื่ออะไรให้เรียกเขาอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วคือ ตอนนั้นคือ สวยชิบหายไอ้สัตว์ เสือได้เป็นหัวหน้าหมู่ไอ้เหี้ย รอบภาษีกูได้เป็นหัวหน้าหมู่ไก่ฟ้า ไอ้สัตว์
โอ้โห ชื่อหมูก็โคตรไอ้นี่ละ
แบ
แม่งโคตร advance
บไอ้เหี้ยมัน ทำไมต้องเป็นกูทำไมมึงต้องโหวตกูให้กูเป็นหัวหน้า มันเอาจริงๆมันไม่ได้โหวตหรอกมันเกี่ยงเว้ยแล้วสุดท้ายมันก็มาตกที่กูให้กลายเป็นหัวหน้า
เถียงไปเถียงมาโยนไปกันมา
ไอ้เย็ ดไม่ พอเขาแนะนำตัวกันเสร็จเขาก็จะ เปิดพิธี นู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บเปิดพิธีอะไรกันเสร็จก็ ให้ไปกินข้าว แล้วข้าวแบบ ข้าวแบบก็ข้าวอ่ะข้าวผัดนู่นนี่นั่นอ่ะธรรมดาธรรมดาเออ เดินไป มันโรงอาหารคือโรงอาหารเขาแม่งสุดยอดอ่ะไอ้เหี้ยโคตรกว้างอ่ะ มันเป็นเหมือนอาคารอ่ะ เป็นตึกอ่ะ แบบข้างในมันเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยเว้ย
อือฮึ
แล้วก็มีแยกเป็นโรงเรียนโรงเรียนอ่ะ โรงเรียนวัด
นึกภาพออกอยู่
โรงเรียนวัดลาดพร้าวอยู่นี่นะ นู่นนี่นั่นอยู่นี่นะโอเคมีโต๊ะกันเต็ม แล้วก็ตักข้าวกินแบบไอ้เหี้ยแอร์อย่างเย็นอ่ะ เย็นสัสๆเลยอ่ะ แล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันโอเค คุยกันนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ เริ่มก่อนเลยคือวันต่อมาแล้วมันเริ่มวันต่อมาเว้ย ก็อันนั้นก็ค่อยจะแบบ
อ๋อทำมาต่อมาโอเคเข้าใจเข้าใจ
มาฝึกกันวันต่อมาก็คือของกูไป3 วัน 2 คืนไง เข้าใจไม่ยากนะ
มันก็ปกติ2 วัน 2 คืนนะ
เออแล้วก็คืนแรกไม่เท่าไหร่เว้ย คืนแรกยังโอเคอยู่เพราะมันยังนอนกันปกติมันยังไม่คึกเว้ย
พอคืนที่สองเท่านั้นแหละ
เมื่อมาพอมาคืนที่สองอ่ะเออเริ่มฝึกกันแล้วโอเค คือมันจะมีฝึกแล้วมันจะมีอะไรที่กูเกลียดมากก็คือโหนบาร์เว้ยมันมีบาร์ให้โหนซึ่ง ตอนเด็กแขนกูไม่แข็งแรงพอเว้ย โหนไปไอ้เหี้ยยังไม่ถึงบาร์สองกูร่วงละ
ไม่ชอบ
บาร์สองกูร่วงเลยเว้ยแบบเอื้อ นานี้ โอ้ย แบบไอสัตว์กากสัสๆเลยอะ
อ่า
แล้วคนเห็นคนอื่นแม่งแบบเออเออแม่งได้เว้ย เชี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
หัวหน้าแม่งไม่ได้ ต่อนะ เราทำกิจกรรมเสร็จพอมาถึงตอนกลางคืนเรา รอบกองไฟใช่ไหม เออมีกิจกรรมรอบกองไฟมีพวกการแสดง นี่นั่น การแสดงแบบไอ้เชี่ยพวกมึงใช้แป้งกันเปลืองชิบหายเลยไอ้สัตว์
พูดถึงแป้งยังกูได้กินแป้ง
อืมอืมได้กลิ่นแป้ง
มันจะทำให้ขาว
รู้ไหมมันทำรู้ไหมมันเอามาทำอะไรอ่ะแป้งอ่ะไอ้เหี้ย
มันจะทำให้ขาว
ทับทุด
เอามาทำอะไร
มันเอามาทาหัวเว้ยมันเอามาทาหัวให้หัวมันขาวแบบ
โอ้ยเยอะ
เวลามันตบมุกอ่ะเวลามันตบหัวไอ้มันจะกระจายแล้วแป้งมันจะกระจายเหมือนมันมี impact อ่ะเออ
What the fuck
มันทำให้มันมี impact เว้ย
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
แบบควันฟุ้งอ่ะ ควันฟุ้งกระจาย
ตบที วันกระจายประมาณนั้นเหรอ
เออ ตบทีนี่แบบไอ้เหี้ย
แตกเลยเหี้ย
เปื้อนเลยเออเปื้อนเลยเว้ย เสร็จใช่ไหม
เพื่ออะไร
ก็จะมีการให้ขนมก่อนนอนด้วยไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงอยากให้กูฟันผุหรือไงวะเย็ดแม่ ไอ้เหี้ย
พวกมึงเรียนที่มึงได้เข้าค่ายแล้วกูไม่เคยเข้า
ฮะ ฮะ มันบอกว่ามันไม่เคยได้เข้าค่ายแต่ขนมก่อนนอนเสร็จก็ไปนอนกัน เวลานอน
ด้วย
มึงไม่นอน
ดีดเลยสัตว์
แม่งดีด
เอาดีดแล้วไงทำกิจกรรมกันแล้วดีดแล้ว
ดีดไอ้เชี่ย
มีแรงดีดกันแล้ว
อ่ะคือกูว่ากูจะนอนแล้วแหละกูจะหลับแล้วแหละไอ้เชี่ยแต่กูไม่หลับเว้ยมันจะเป็นเตียงสองชั้นนะพวกมึงนึกกันออกป่ะ
เบาลงหน่อยก็ได้นะ
นึกออกดิ
เสียงมึงดังอยู่นะ
ไม่มีคนเสียงดังกว่าเยอะ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
คือมันมีเตียงอ่ะสองชั้นใช่ไหมกูนอนด้านล่างเว้ย เพื่อกูไม่ได้นอนด้านบน
อืม
แล้วแบบด้านล่างอ่ะมันเหี้ยจริงๆนะเว้ย แบบสัตว์ร้อนชิบหายเลย
อ่าฮะ
แบบร้อนไอ้เหี้ยมีแอร์แทบไม่ได้ช่วยมีแอร์มันไม่มีอ่ะ เข้ามาทำไมอ่ะ
ก็คนมันอยู่กันเยอะ ดิ
เออคนมาอยู่เนี่ยมันร้อนเว้ยมันอบอ้าวเว้ย พวกกูตัดสินใจที่จะ นอนกันตรงกระเบื้องแบบด้านล่างอ่ะด้านล่างเตียงอ่ะ
มันเย็นใช่ไหมล่ะ
พอ เออพอหลับ
กระเบื้องพื้นมันเย็น
พอหลับได้เว้ยสักนอนไปสักพัก มันมี เสียมันมีสายรุ้งอ่ะ มันมีแสงสีรุ้งอ่ะ
ใส่
อืม
โผล่ขึ้นมาตรงเพดานอ่ะ
ใส่ออฟตัส
อืม
ช่วย
มันมา
เรียบร้อยรู้เรื่อง
ตอนแรกมันเริ่มมันมาน้อยๆเว้ย หลังๆแม่งเริ่มมาเยอะแล้ว เอาละไอ้เชี่ยแม่
ช่วยกูด้วย
งลุกขึ้นมากันแบบไอ้เชี่ย
คอนเสิร์ตมาแล้ว
แม่งลุกขึ้นมาก็เต้นกันเต็มเลยมันไม่เปิดเพลงนะเว้ยเพราะว่าอาจารย์แม่งอยู่กันข้างนอกอ่ะเออ
เปิดเพลง
อ๋อถ้าเปิดก็ชิบหาย
มันไม่เปิดเพลงเว้ยถ้าเปิดชิบหายแน่ แล้วมันก็เต้นกันมันเล่นนู่นนี่นั่นกันโอ้โหไอสัตว์ไอ้กูนอนแทบไม่หลับอ่ะ แล้วมันมาพีคที่มันเล่นยาสีฟันอ่ะ รสมิ้นท์อ่ะ
อ่า
แล้วมึงรู้ใช่ไหมว่ากลิ่นมิ้นท์แม่งแบบ
โอ้
ไอ้เชี่ยแบบ
อืม
หึ่งเลยอ่ะ กลิ่นมิ้นท์แม่งหึ่งออกไปด้านนอกอ่ะ
คือรู้เลยว่า
รู้เลยว่ามึงพวกมึงเล่นกันอ่ะ พอรู้กันปุ๊บเสียงแม่งเริ่มดังอาจารย์แม่งจับพิรุธได้เดินเข้ามาปึ้ม เปิดไฟ อาจารย์ถามว่า
แกล้งหลับ
แกล้งหลับอาจารย์แม่งบอกไม่ต้องแกล้งหลับกูรู้พวกมึงตื่นตื่นตื่นกูรู้ พวกมึงไม่ได้นอน ตื่นขึ้นมาตื่นมามึงเล่นกัน อาจารย์ก็บอกว่าใครเล่นยาสีฟัน คืออาจารย์แม่งจมูกดีสัตว์อ่ะ ใครเล่นยาสีฟัน
โอ้โห
การแม่งมีฮาคิสังเกต
สังเกตก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกคือแบบ ใครเล่นยาสีฟันใช่ไหมแบบไม่มีใครยอมรับเว้ย อาจารย์แม่งบอกเปิดกระเป๋าอ่ะ
มันแน่นอนแต่ว่าไม่มีใครยอมรับหรอก
อาจารย์เขาแบบเปิดกระเป๋าเรียงตัวเลยเว้ยแล้วกูแบบนอนอยู่ ตื่นขึ้นมาแบบงงๆอ่ะแล้วกูหยิบสีฟันขึ้นมาแล้วเพื่อนกูที่แม่งแบบรู้เรื่องหมดทุกอย่างบอกว่าไอ้เหี้ย เขาเสร็จตั้งนานแล้วไอ้สัตว์กูเพิ่งตื่นเหรอ แล้วแบบโอ้ไอ้เหี้ย แบบชิบหายนอนก็นอนไม่อิ่มไอ้สัตว์ นอนก็นอนไม่อิ่มแย่มากเลยเว้ย แล้วก็หลับต่อพอหลับครั้งที่สองมันไม่หลับแล้วเว้ย มันตาแข็งจน
ก็มันตื่นมาแล้ว
เออ
ตาแข็งโป๊ก
มันตาแข็งจนเขาแบบ เป่านกหวีดแล้วอะไอ้เหี้ยแบบตื่นมาแบบเพลียมากเลยก็ต้องมาออกกำลังกายอีกไอ้สัตว์
แม่งโคตรดีด
เออแต่วันนั้นมันเป็นวันสุดท้ายไงมันเขาไม่ซีเรียสแล้วเว้ยเขาปล่อยแล้วเว้ยเขาปล่อยให้ไปเล่นเครื่องเล่นแล้วเว้ย
อ่า โอเค
ไปไหนก็ไป
ก็สบายใจได้
หลงก็หลงไอ้สัตว์ไม่สน ตายก็ตาย
โคตรแซด
เดี๋ยวเอาไปเผาให้
ไม่ใช่ละ
แล้วมันมีไอ้เครื่องเล่นอันหนึ่งอ่ะมันเป็นจานดิสโก้ใช่ไหม เออ
อ่า
มันเป็นจานแบบให้เราไปนั่งอ่ะแล้วให้ทรงตัวให้อยู่อ่ะ เป็นเครื่องเล่นหนึ่งที่กูชอบมากเลยเว้ยแล้วกูไปเล่นอ่ะไอ้เย็ดแม่
อือฮึ
ไอ้เช็ค
เมา
กูสะพายกระเป๋าอ่ะกูสะพายกระเป๋าอ่ะแบบโอ้โหกระเป๋ากูปลิวเลยไอ้เหี้ย หลุดออกจากบ่าเลยเว้ย
พี่
ต้อง
นั่นหัวกระเป๋าอะ
แล้วแบบมันยังไม่หมดรอบอ่ะมันยังไม่หมดรอบกูต้องทนอ่ะ ต้องทนแบบไอ้เชี่ย คือกูต้องทนให้มันเสร็จอ่ะให้มันเสร็จรอบอ่ะ ถึงจะลงไปเก็บได้แบบแล้วแบบเออมันไม่ค่อยมันก็ไม่ได้เมานะ
อ่า
แต่มันมีเพื่อนกูนั่งข้างๆแม่งลองดีเว้ย ตอนที่เขาหมุนแรงๆอ่ะแม่งยืน
ถ้าเราไม่ เกี่ยว
What the fuck นี่มึงอยากลองตายก็ไม่บอก
มันยืนแล้วมันกระโดดเลยเว้ยมันแบบมึงนึกถึงไอ้นี่ป่ะแบบข้าวผัดอ่ะ ที่แบบเขาช้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วช้อนช้อนช้อนขึ้นมาแบบโอ้โหหล่อเท่อะ พลิก
นี่มึงอยากตายก็ไม่บอก
เออแบบตีลังกาเลยเว้ย ไอ้ที่แบบโอ้โห แล้วพอรอบเสร็จก็
ดีมึงไม่ไปทำ roller coaster ไอ้ที่
มันไม่ได้เล่นไงมันเขาไม่เปิดเว้ยเขาไม่เปิดรอบ แต่
อ๋อ
ที่เจ๋งที่สุดก็คือไปยานอวกาศเว้ย แบบยานอวกาศอะมึงนึกออกป่ะ ไปนั่งยานอวกาศไอ้เชี่ยแม่งเจ๋งอะ
นะ
เจ๋งมากเลยเว้ยมันเล่าหมดทุกอย่างเลยเออแบบ เนบิวลา M78 เป็นที่ที่อุลตร้าแมนอยู่อะไรเงี้ยไม่เกี่ยวอะไรเหี้ย
โอ้โห มึงยันไปอุลตร้าแมน
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
แปลก
ไอ้ทาเทคนดู โอเค
โอเค
พอเล่นเสร็จ
เต็มที่เลย
เล่นเสร็จเหนื่อยกลับบ้านนั่งรถทัวร์เออไอ้เหี้ย ก็ยังไม่ไว้ให้มันจะเปิดเพลงกันเนี่ยสัตว์ เออเปิดเพลงกันเอาไม่เท่าไหร่ เปิดเพลงกันไม่เท่าไหร่ ปึ๊บ ไอ้สัตว์ รถติดชิบหายเลย กว่าจะได้กลับบ้านไอ้เหี้ย6 โมงอ่ะไอ้เหี้ยพ่อกูโทรมาแล้วไอ้เหี้ยทำไมยังไม่กลับบ้านแล้วกูก็บอกพ่อรถติดชิบหายเลยพ่อ ยังไม่ได้กลับบ้านเลย พ่อบอกเออ เสร็จถึงบ้านแล้วมึงรีบอาบน้ำออกมาเลยเกือบโดนบิดเกือบโดนพ่อด่าไอ้เหี้ย เราต้องนั่งวินกลับบ้านเองด้วย แล้ววินแทบจะไม่มีอะตอนกลางคืนแบบมืดชิบหายแล้วตอนนั้นกูกลัวความมืดชิบหายเลย โรงเรียนกูโรงเรียนวัดด้วยเออ นึกสภาพดิ
น่ะ
วัดตอน6 โมงเย็นน่ะเวลาโพเพอ่ะ
โอ้โห
น่ากลัวเว้ย
กูเห็นสภาพแล้ว
ต้องมานั่งรอวินอ่ะ โอเค กูจบแล้วอาตาพวกมึงอ่ะ
กูไม่มีอะไรจะเล่าหรอก
โอเค ฝั่งกูบ้างแล้วกันกู
กูจะเล่า
โอเค
เอาเรื่องนี้แล้วกัน
อ่ะเอามา
มันเป็นเรื่องที่กูอยู่โรงเรียนเก่าอันนี้เขาเป็นการเข้าค่ายที่โรงเรียน
เออ
เป็นการเข้าค่ายที่โรงเรียนน่าจะช่วงป
พวกมึงดีเหรอยังไม่ได้เข้าค่ายเลย
.5 มั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะ
ไม่ได้เข้าค่ายเลย
เออใช่
อย่าแทรกไอ้สัตว์
คือ3 วัน 2 คืนเหมือนกันแหละคือเขาให้ค้างที่โรงเรียนเว้ย
เออ
เขาให้นอนที่โรงเรียน คือคืนแรกมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ากูก็นอนตามปกติกับเพื่อนฝูงกูเนี่ย
อ่า เอามึงนอนที่โรงเรียนเป็นคืนเลยเหรอวะแบบ2 วันอะไรเงี้ยเหรอ
สาม สามวันสองคืนอ่ะแล้ว เด็กป.5 นอนที่โรงเรียนอ่ะความรู้สึกมันก็ตื่นเต้นดิไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่เคยนอนนอกบ้าน
ไม่เคย
แม่งโคตรดีด
เออ
ประมาณนั้นคือกูตื่นเต้นกูไม่เคยนอนนอกบ้าน
นอนไม่หลับไอ้เหี้ย
คืนแรกยังไม่เท่าไหร่แต่คืนที่สองเนี่ยเริ่มจะมีกิจกรรมแล้วก็คือคืนที่สองหรือวันที่สองเนี่ยเขาก็จะมี
อ้าว เป็ด
ฐานต่างๆให้เริ่มทำแล้วไง
อ่า
แบบเริ่มเปิดฐานให้เข้าแล้ว
อืม
ซึ่งมันมึงเคยเห็นว่าแบบเขาต้องให้ เด็กวนฐานไปเรื่อยๆอ่ะ
เออเคยมันก็ปกติปะวะ
เรียบ
เอ้ยด้วยผม
ไปเรื่อยๆซึ่ง
หัวมึงไม่เคยนอนนอกบ้านใช่ไหม
มันมีอยู่ฐานหนึ่ง ที่อันนี้ อุบัติเหตุกับกูเนี่ยแหละ
เออมึงทำอะไร
เป็นไอเนี่ยตะข่ายแมงมุมอ่ะปีนตะข่ายใยแมงมุมอ่ะ
อ๋อปีนตะข่าย กูไม่เคยปีนนะแต่กูรู้มันเป็นยังไงเว้ย
อืม
อ่ะมึงปีน
กู กูกล้านะคือเขาวางเบาะไว้สองชั้นแล้วก็ เอาตัวตะข่ายวางไว้ตรงกลางอ่ะตรงกลางขั้นเบาะ
เออ อ่า
กูก็ กูที่ไม่ใช่เป็นหัวหน้าหรือไม่ใช่รองหัวหน้ากูเปิดก่อนหัวหน้าเลยหัวหน้าแม่งไม่กล้าไอ้เหี้ย
อืม
วันหน้าไม่งสายตามไม่ใช่สายเปิด
กูปีนโคตรไวเลยกู
<laughs>
ต้องเปิดก่อนแล้วค่อยตาม
แต่พอมันไม่ได้สูงมากอ่ะความสูงระดับ
ที่มด
กูก็เปรียบเทียบไม่ได้ว่ามันจะสูงประมาณไหน
เออเวบิก
พ่อ
ไม่ใช่มันไม่ได้สูงขนาดนั้น
เอาเหรอ
ความสูงระดับ ตู้เสื้อผ้าปกติอ่ะเออ
อ๋อมันก็ไม่สูงมากนี่หว่า
วะ
แล้วพอกูปีนไปถึงบนยอดสุดอ่ะ
อืม
กูมองลงพื้นเท่านั้นแหละ อยู่ๆ
โอ้โห
ไม่รู้สมองอะทำไมมันสั่งอย่างนั้น แม่งปล่อยมือเลยเฮียแล้วกูตกลงมาเอาหน้าทิ่มเบาะ
เฮ้ย เออ ไอ้
ได้เข้าโรงพยาบาลดิ
คนเหี้ย
นี่ไงไอ้โง่โดนไปดีสัตว์
เย็บหน้าผากไปดิไอ้เฮีย
<laughs> โง่ชิบหาย
เอ้ยไม่ดิยังไม่ถึงเย็บหน้าผากแค่ตาบวมไปข้างหนึ่ง
นิ่ง
โอ้ไอ้เหี้ยไม่น่าเลย
ดีก็นิ่ง
แล้วอันนี้คือเหมือน เพราะว่า นั่นแหละ พอ
อะไร
เสร็จกูก็ไม่ได้กลับไปเข้าค่ายเลยแต่ว่า
อืม
กูจะเล่าก่อนหน้านี้คือกูได้รอบกอล์ฟไฟซึ่งกูได้แสดงไอ้เหี้ยเย็ดแม่
เออ เออ
ทำไมมึงคนอื่นให้แสดงไม่เลือกมึงเลือกกูเย็ด
กูก็โดนตอนเข้าค่ายกูก็โดนเหมือนกันเว้ย
แล้ว มันเลือกกูเป็นบทแบบบทเด่นๆด้วยนะแล้วตอนคือกูเหมือน เป็นพวก สมองปลาทองอ่ะจำอะไรไม่ค่อยได้ อยู่แล้วอ่ะ
หนึ่งนาทีลืมเหรอ
ทีเลย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
คือ
เจอระหว่างทีอะ
แต่ถ้าอ่านก็คืออาจจะจำไม่ได้ถ้าให้อ่านบทแบบ เยอะๆอ่ะบทแบบเขียนเยอะๆอ่ะกูจำไม่ได้แน่
เออ ใครมันจะไปจำได้วะ
ถือว่ามันเล่นเรื่อง หมู่กูมาเล่นเรื่องไอ้นี่มั้ง
แค่คนแผน
หนูน้อยหมวกแดงมั้ง
โอ้โห
ถ้ากูจำไม่ผิดนะ
เอ้ยแป๊บนึง
เฮ้ย
มึงเล่นฝั่งฝรั่งใช่ไหม กูโคตรไทยเลย
นะ
ไอ้ของกูว่าไทยเหมือนกัน
เออมีมึงไม่เล่นฝรั่งอยู่คนเดียวเนี่ย
มาเหนือ
<laughs> ต่อเลย
แล้วกูเป็นหมาป่าเขาให้เล่นให้กูเล่นเป็นหมาป่าแล้วกูจำบทไม่ได้ว่ากูต้องโผล่มาฉากไหน
อ๋อ Wolf Legend เหรอ
คือกูจำบทตัวเองไม่ได้ว่ากูต้องโผล่มาจากไหนโผล่มาผิดฉากด้วยมายืนงงๆให้เขาดูอ่ะ
เอาไอ้สัตว์แตกหนึ่ง
นี่ไง
แล้วก็มองหน้า กูยืนงงๆแป๊บนึงอ่ะ What the heck คือ คิดในใจเลย
What the fuck
กูมาทำอะไรตรงนี้
ฉัน
แล้วไอ้หัวหน้าหมู่กูก็เลยเรียกกูเอ้ยมานี่
โดนเรียกตัว เข้าผิดบทไอสัตว์
แต่การแสดงกูก็โอเคอะผ่านไปได้
เออได้ของ
อยู่ถึงแม้จะมี คนจำบทไม่ค่อยได้อย่างกูก็เหอะ
เออ เรียกผิดคนเลยเฮีย
เอาแล้ว
ทำไมไม่เรียกคนอื่นวะ
แล้วก็ แสดงได้โอเคเลยมีกลุ่มกูอยู่ในระดับพอใช้
อ่า เวลาพอใช้
คือกูอยู่ได้แค่2
พอใช้
คืนไงเพราะว่านั่นแหละตามที่บอก ไปปีนไอ้ตะข่ายใยแมงมุมนั่นแหละแต่ฐานอื่นๆกูก็สบายสบายนะ
เดท
ไอ้มันมีฐานที่เป็นฐานสูงๆอ่ะ
ที่
เออ
เป็นเสาสูงๆเขาให้ไปดีด ไอ้เนี่ยไปสั่นระฆังอ่ะ
โอ้โห
อันนั้นกูทำได้นะกูไม่ได้มองพื้นอะกูมองแต่ข้างบนอย่างเดียวอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ๋อนึกออกละ ของมึงเสาใช่ไหม อ๋อมึงเคยเป็นเสาแล้วพวกกูอะจำได้ตอนไปทัศนศึกษา
อืม
เขาเป็นต้นไม้เว้ย เออจำได้อยู่ จำได้อยู่
คืออันนั้นกูมองแต่ข้างบนอย่างเดียวอะแล้วก็สั่นระฆังได้อ่ะ ค่อยๆจับลงมา
เออ
ถ้ากูมองข้างล่างแล้วตอนอันนั้นอ่ะมันไม่มีบอกเว้ยถ้ากูมองข้างล่างกูตายแน่ๆอันนั้นอ่ะ
อ่ะ มึงไม่รอดหรอก เชื่อดิ
พื้นกระเบื้องอ่ะเอ้ยพื้นปูนอ่ะ
อ่า
ตาย น่าจะหัว กะโหลกหักไม่ก็กะโหลกแตกอะ
เหี้ยโหด
แป๊บนึงนะ
ถ้ากูมองแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮ้อ
แล้วก็ฐานนี้เป็นฐานที่กูชอบฐานหนึ่งเลย
เออ
ฐานไอ้เนี่ย
ต่อเลย
เออมันเป็น
แม่กูโทรมา
ลักษณะฐาน อ๋อโอเค
ต่อดิ
มันเป็นฐานแบบ โอ้ฉีดฝนตกไม่เป็นไร
ได้ฝนตก
ลักษณะฐานเหมือนเป็น มึงต้องร่วมทีมกับเพื่อนตัวเองอ่ะ
อ่า
ซึ่ง กูที่ไม่เคยร่วมทีมกับเพื่อนตัวเอง
ฮ่าเรียบร้อย
รังแกเพื่อนตัวเองอย่างเดียวเลยเฮีย
นี่ไงไอตัวถ่วง
เหยียบลูกโป่งเพื่อนแตกหมดเลยเฮียจนทีมตัวเองแพ้อะ
มันโคตรเหี้ยเลย
ไอเด็กเวสคือพวกมึง
โคตรกวนตีนอ่ะ
ทำไมกู
กูคิดแบบโอ้พอกูโตขึ้นกูเริ่มคิดละนี่กูทำอะไรลงไปในตอนเด็กเนี่ย
รู้สึก
คือโคตรเหี้ยเลย
นี่
พวกมึง ทำไมกูรู้สึกว่า
คือก็จะประมาณนั้นแหละเพราะว่ากูอยู่ไม่ถึงวันที่3
เพราะมึงตายก่อน
เออ
<laughs> แตก
กูถามอะไรพวกมึงได้ยินเสียงกูไหม
ได้ยินดิ
แต่ว่าเวลานอนของกูเงินนอน ไอ้เนี่ยของหมู่กูมันนอนในห้องคอมเว้ยซึ่งห้องแม่งเย็น
โอ้ยดีว่ะ เออดีว่ะ กูอยากนอนในห้องคอมนะ มันน่าจะเย็นอ่ะ ดีไหม
นอนในห้องคอมสบาย
โดนถีบปะวะมึงโดนถีบปะวะโดนเพื่อนถีบปะวะ พัว
ไม่ก็ตอนนั้นกูยังไม่ใช่คนที่ ดิ้นอะไรขนาดนั้นนะแล้วมันไม่มีใครมาถีบกู
โอเค
เพราะว่านอนเกาะกันไอ้เหี้ย
โอเค จบยังวะ
จบเรื่องราว ก็จะประมาณนี้
โอเค ไอคนนึงแม่งไม่เคยเข้าค่าย
อู้ไอ้เหี้ย
โคตร ก็สำหรับวันนี้นะฮะผม ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงกับสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องไซเบอร์สุรัตน์ในคลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมริคุฮาซากุระกับ
จีโนไซด์ EX ครับ
ตอนนี้เราได้16 sub แล้วก็ขอให้ไปถึง100 sub เร็วๆนะฮะก็ต้องการกำลังใจนะฮะ
ก็ขอให้ช่อง ของพวกเราเติบโตไป ละกันนะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็
Subscribe ที่สำคัญสุดก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
โอ้โห
มาครบสูตรจริงๆไอ้เหี้ย
มาเป็นชุดเลย ก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันมากนะครับทุกคนครับ ก็วันนี้ผมทั้ง3คนก็ไม่มีอะไรจะคุยละ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม